ค่ะมาพบกับ Vlog อี พี สี่นะคะ กับห้องม หกจุดสิบเอ็ด นะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็มีเพื่อนที่แบบแสนจะภูมิใจให้นำเสนอทุกคนนะคะตามมาค่ะ อ่า อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะไปแล้ว
ไม่ไม่คนละอันกัน
เอาอีกเหรอ สวัสดีครับ
大家好
ชื่อแอคครับ แปลแปลแปล
呃大家好我叫 X อันนี้ได้รางวัลอะไรมาคะ
มันเป็นรางรางวัลเนี่ย ไม่คือคลิปที่กูพูดเมื่อกี้มันก็ไปตัดใส่กันไม่ได้หรอ
ไม่ได้
หรือยังไง ได้รางวัลได้รางวัล การแข่งขันกูจำชื่อการแข่งขันไม่ได้ การแข่งขันประกวดสุนทรพจน์และความรู้ภาษาจีน รอบชิงชนะเลิศประเทศไทย ระดับมัธยมศึกษา เออ ประจำปี สองพันยี่สิบ ครั้งที่ สิบสาม
ขออัญเชิญรางวัลด้วยค่ะ
ชื่อยาวชิบหายไอ้เหี้ย
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพามพาม
แถวหยุด
ยาวอ่ะ โปแลนด์โปแลนด์ถ่ายโปแลนด์ต่อโปแลนด์ข้างนอก
และนี่คือความสามารถอีกอย่างหนึ่งของห้องม หกจุดสิบเอ็ด เรานะคะ ที่เราภาคภูมิใจกันนั่นเอง
ไปถ่ายโปแลนด์ต่อโปแลนด์ข้างนอก
ต่อไปนะคะ เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขาจะไปโปแลนด์ในปีหน้านะคะ ไปค่ะ
เราจะไม่ได้เจอพวกคนอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
Two thousand years later.
ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาสองอาทิตย์แล้วนะคะ ที่เราได้ตัดคลิปไป เนื่องจากเราไม่มีกระจิตกระใจจะทำใหม่นะคะ อยากรู้ไหมว่า หกจุดสิบเอ็ด ทำอะไรกันอีกแล้ว ไปดูกันค่ะ ยังอยู่กับ เอ่อ
อาจารย์ค่ะ อาจารย์
ว่าไงคะ
อาจารย์จากคลิปที่เท่าไหร่
คลิปที่สอง
ที่สองค่ะ
อยู่กับเราเจ้าเดิมนะคะ ก็ สวัสดีค่ะ
แผนกล้องหน้าบ้างอ่ะ
อันนี้
มาทำอะไรที่นี่ ฉัน
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็เจอเพื่อนของเรานะคะ เด็กที่มีความสามารถอีกคนของห้องม หกจุดสิบเอ็ด นะคะ แล้วเราก็ไปพบกับเขาเลยค่ะ อันนี้คือออยค่ะ
กล้องแหกปะ
รู้สึกยังไงคะ กับการที่เราสามารถสอบได้ไปโปแลนด์
ไม่คุ้มค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าเสียเวลาเรียนทุกอย่างเสียหมดเลย โรงเรียนก็ไม่ให้เราเลย ได้แม่แต่มันได้อย่างเดียวคือได้ ได้เออได้ออกจากบ้าน ได้เจอผู้ชายแค่นั้นแหละ เอาเลย
เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องไปสอบนะปีต่อไปอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ มึงบอกใคร บอกน้องรุ่นต่อไปไม่ต้องมาสอบ เอ้ยแต่ว่าปีปีต่อไปอะมันได้ไปเกาหลีเว้ย ซึ่งเกาหลีอะงบประมาณมันน้อยใช่ป่ะข้อสอบมันก็จะง่ายขึ้น ถ้าอยากไปอะก็ลองไปสอบดู แต่ว่าปีที่ผ่านๆมา
เคลื่อนไหวนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ข้างหลังห้องตรงนั้น มันช่างน่ากลัวจริง
ต่อไปแล้วก็จะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ไปไหน
คุณคุณตากล้องพี่สันนะคะ
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มีแขก เอ้ยพิธีกรรับเชิญอีกคนนะคะ คุณไม้ค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ว่าไงจ๊ะ
มีอะไรครับ
นี่คือหัวหน้าห้องของ
ใช่ครับ
ห้องเรานะคะ
เป็นคนดีมากเลยครับ
ทำไมทำไมถึงมาเลือกถ่ายภาพตรงมุมนี้คะ
เลือกถ่ายภาพมุมนี้เพราะว่าหนีหนีสังคมตรงนู้นมาครับ เพราะว่าสังคมตรงนู้นมันดีเกินไปครับ
ไอ้เหี้ยใครใครดมกลิ่นโฟมที่หลับ
และคนนี้เป็นพิธีกรจากคลิป
คลิป แอล จี บี ที แอล จี บี ที รู้มือไล่ค่ะ
อืมค่ะ
มารับจ็อบเป็นพรีเซนเตอร์
ช่วงนี้นะคะเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ช่วงม หก นะคะก่อนที่เรา
สั่นไปนะฮะ
สวัสดีครับนั่นกล้องนั่นกล้องใช่ไหม
นี่ก็พิธีกรจากคลิปที่
อ๋อ สวัสดีค่ะ พิธีกรคนที่สองเองค่ะสวัสดีค่ะ
สามหนึ่งสอง
อันนี้คือแฟนคลับนะคะของพิธีกรเรานะคะเป็น เอฟ ซี ค่ะดังแล้วค่ะสองสามคลิป แฟนคลับมาขอถ่ายรูปนี่คือตากล้องนะคะ
ตากล้องประจำห้อง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ
อย่าลืมกด
เอ่อตอนนี้เราก็อยากจะไปหาดูน้องรหัสนะคะว่าเขาทำอะไรกันอยู่น้องรหัสเราอยู่ชั้นล่างนะคะ ไปกันไหมคะตากล้อง
น้องชื่ออะไรอ๋อน้องชื่ออะไร
ถ้าหากเรามีกด subscribe ครบครบ ยี่สิบวิวเอ้ยครบ ยี่สิบ subscribe นะคะ เราจะเปิดหน้าตากล้องนะคะ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ
ตากล้องอยากไปดูน้องรหัสไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ มาค่ะตากล้องตากล้องเดินลงมาค่ะ ตากล้องเดินลงมาตาม
ตากล้องใส่ slipper อยู่นะฮะตอนนี้
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตึกสิบนะคะเออคือสมัยก่อนเนี่ยตึกนี้ก็ สมัยก่อนนะคะ ตึกนี้ก็เป็นตึกการงานมาก่อนนะคะ เราก็ทำการบูรณะใหม่เนื่องจากรุ่นของเรานะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะที่มีนักเรียนทั้งหมด สิบสอง ห้องนะคะ สิบสองห้อง
ไปเลยค่ะเขาไปเลยค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะมีนักเรียนแค่ สิบ ห้องนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปส่องน้องๆต่างๆนะคะ อยากให้ดูเบื้องหลัง ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปค่ะ อันนี้ก็คือห้องของ ใช่ส่องนิดเดียวพอเดี๋ยวเขาจะสงสัยว่าเรามาทำไม โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็แวะมาดูตรงนี้สักหน่อยนะคะ อยากจะบอกว่าตึกเนี้ยเป็นอยู่หลังโรงเรียนสุดเลยนะคะ เวลาเราเรียนก็ต้องวิ่งมานะคะ เหนื่อยบางทีก็เข้าเรียนไม่ทัน นี่นะคะบรรยากาศของ สนามเรานะคะแพนแพนก็ไหมค่ะ ค่ะ ดูดูเบื้องหลังเบื้องหลังเรา นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งหลายที่อยู่บนห้องเรานะคะ
ถ่ายรายการอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเพื่อน รายการใหม่ แต่รายการเดิมนั่นแหละ
รายการอะไรวะ
รายการอะไรคะ
รายการ หกจุดสิบเอ็ด พาทัวร์ค่ะ จุดประสงค์ของพวกเราเนี่ยก็คือว่าเราอะเอฟเฟกต์อ่ะ
เอฟเฟกต์หาย
จุดประสงค์ของเรานะคะ คืออยากเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ ของ
เดินไปไหนก่อน เดินไปไหนก่อน
จุดประสงค์นะคะ คือเราอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำของห้องม หกจุดสิบเอ็ด ค่ะ เวลาเราจบไปแล้วเนี่ยจะได้ จะได้กลับมาดูนะคะ แล้วก็จะได้แบบว่า เฮ้ยเมื่อก่อนเรามีเพื่อนแบบที่ดื้อมีพิธีกรที่หน้าตาสวยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่อยากจะรอดูน้องรหัส
แต่ว่ายังไม่เลิกเรียนนั่นเอง แอบถ่ายนะคะ แอบถ่าย แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะน้องยังไม่เลิกนะคะ
ตากล้องตากล้องอยากออกกล้องบ้างไหมคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ต้องรอให้ผู้ติดตามครบเอ่อยี่สิบผู้ติดตามนะคะ
ยี่สิบ ใช่ค่ะ
กลับมาอีกแล้ว
กับกองถ่ายวันนี้เป็นหกสิบเอ็ดเป็นกองถ่าย
เกิดเหตุจลาจลเนื่องจากว่าอีพวกเวรเนี่ยมันมันไม่ยอมช่วยกันทำก็คือแบบว่ากวาดกันคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็คือกวาดกวาดเหมือนไม่กวาดแล้วก็รีบเอาถังขยะไปทิ้งนะคะทำให้เพื่อนไม่มีถุงขยะในการทิ้งขยะตอนนี้เพื่อนเลยอารมณ์บจอยสักนิดนึง เพื่อนคนนั้นมีนามว่า ฮะ น่ากลัวมากค่ะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดในห้องแล้ว
เฮ้ยพ่อผมก็อยาก
ใครเป็นคนทำคะ
อยู่ไหนอะ
เอ่อเหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะต้องทำในวันนี้ก็คือสัมภาษณ์บุคคลสุดพิเศษที่สุดของห้องเราในวันนี้นะคะนั่นคือ น้องเอิญกัญญารัตน์นะคะน้องเขามาร้องแต่สามโมงเย็นเพื่อ อยากจะ
ออกช่องเรานั่นเอง
เราอย่าเขินไม่ต้องเขินค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญค่ะ
อย่าเขิน
น้องเป็นไรคะขึ้นขึ้นลงลง น้องไม่ค่อยลักๆเลยนะคะเนี่ย
น้องน้องครับกลับมาก่อน อ่าชื่อชื่อน้องอะไรนะคะ
ชื่อชื่อน้องเอิญค่ะ
อ๋ออันนี้อยากโดนสัมภาษณ์เรื่องอะไรคะ
ไม่ได้อยากโดนสัมภาษณ์ก็เห็นว่าเออถ่ายไปถ่ายมาก็ไม่เห็นถ่ายเราก็เลยแบบ ไม่เป็น
น้องเป็น
อันนี้ก็รู้สึกยังไงคะตอนนี้กำลังส่งพายุ
เอ่อ
อะไรนะ
รู้สึกยังไงกับเอ่อคลิปนี้คะ
อ๋อ รู้สึกว่าเป็นคลิปที่ดีนะคะ
ฝากฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งทางช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะกับ หกจุดสิบเอ็ด พาทัวร์ค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย